ดรสมชาย หัตถลีละหา ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด สำเร็จการศึกษาปริญญาเอก สาขาบริหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งอาเซียน ในหัวข้อการวิจัยคือ การพัฒนาธุรกิจขายตรงไทยแบบยั่งยืน ปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ สาขาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยนิวพอร์ต ประเทศสหรัฐอเมริกา อาจารย์สอนพิเศษที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม และเคยได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานชมรมนักธุรกิจขายตรงไทย
ทุกท่านครับ การที่ผมได้เรียนรู้ถึงความคาดหวังและความต้องการของทุกท่านที่มาร่วมกับบริษัท ไม่ว่าจะเป็นผู้จำหน่ายอิสระซัพพลายเออร์หรือแม้แต่พันธมิตรที่เข้ามาร่วมกับเรา วันนี้สิ่งที่เราได้พัฒนาและนำมาซึ่งความสำเร็จของผู้คนมากมายในบริษัทนั้น ก็เพราะว่าเราพยายามทำความเข้าใจถึงความคาดหวังและความต้องการของทุกท่านครับ วันนี้การพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งนำมาซึ่งบริษัทที่ชื่อว่า Joy and Coin ผมภูมิใจครับกับชื่อนี้ เพราะจะทำให้ทุกท่านนั้นจดจำโดยง่าย และการที่เราได้สร้างบริษัทชื่อ Joy and Coin ขึ้นมานั้น ก็เพราะเรามีการคิดอย่างต่อเนื่องที่จะพัฒนาไปสู่ระบบสากล นั่นหมายถึงการที่เราไปขยายธุรกิจในต่างประเทศ และการที่เราจะเอาระบบต่างๆ ที่เป็นนวัตกรรมแบบสากล เข้ามาใส่ในบริษัทนี้ ผมมั่นใจและภูมิใจครับว่าชื่อนี้จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนตลอดไป
ในปัจจุบัน โลกได้มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด จึงได้วางกลยุทธ์ในการทำธุรกิจแนวใหม่ ไว้รองรับการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างไม่หยุดนิ่ง ด้วยระบบกระเป๋าเงิน e-wallet ซึ่งสมาชิกสามารถใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำธุรกิจให้คล่องตัวมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ คุณก็สามารถทำธุรกิจออนไลน์ และพกพา center เคลื่อนที่ไปกับคุณได้ทุกเวลา จึงไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ความคล่องตัวของธุรกิจต้องหยุดชะงัก ไม่ว่าในรอบปีที่ผ่านมา ประเทศไทยจะต้องเจอกับวิกฤตการณ์เลวร้ายมากเพียงใด แต่ด้วยธุรกิจที่รากฐานแข็งแรงมั่นคงของบริษัทก็ยังเดินหน้าต่อไป และสามารถพิสูจน์ได้ด้วยจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นถึงกว่า ห้าแสน รหัสทั่วประเทศ พร้อมยอดจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท รวมถึงร้านขายตรงสะดวกซื้อจอยมาร์ทที่ขยายปีกไปถึงกว่า สี่สิบ สาขา และจะมีเพิ่มขึ้นอีก สิบ สาขา ภายในระยะเวลาอันใกล้ เพื่อรองรับความต้องการของสมาชิกได้อย่างทั่วถึง
ทุกท่านครับ วันนี้คำว่า e-wallet หรือกระเป๋าเงินทางอิเล็กทรอนิกส์คงเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ท่านเริ่มคุ้นเคยนะครับ ผมมีความมั่นใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับสำหรับเทคโนโลยี e-wallet เพราะว่า e-wallet นี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จโดยง่ายของทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการและเทคโนโลยี e-wallet นี้ e-wallet คิดจากภายใต้กรอบความคิดที่ว่าจะทำอย่างไรให้ทุกคนนั้นทำธุรกิจเสมือนหนึ่งท่านเป็นเจ้าของธุรกิจของท่านเอง วันนี้ e-wallet จะทำให้ทุกคนนั้นเข้าถึงบริการและธุรกรรมโดยง่าย ไม่ใช่แค่ e-wallet เท่านั้นนะครับ ในเวลาใกล้นี้สิ่งที่บริษัทได้คิดก็คือการมีเทคโนโลยีที่จะทำให้ทุกท่านนั้นไปสู่ความสำเร็จโดยง่ายทำให้ท่านได้เข้าถึงได้เรียนรู้โดยง่ายและใช้โดยง่าย ผมภูมิใจครับสำหรับการที่ทำให้บริษัทมีเทคโนโลยีเป็นบริษัทที่มีความได้เปรียบและเป็นบริษัทชั้นนำเรื่องเทคโนโลยี ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของบริษัทจะนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างมั่นคงสืบต่อไป
คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ที่เกิดจากธุรกิจขนาดเล็กๆนั้น ในวันนี้จะสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง และภาคภูมิ ดังที่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวของคุณเอง Joy and Coin โอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ และทำง่ายที่สุด